ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ นี่คุณจูเจ้าของโครงการใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พอดีว่าผมอยากจะมาขอเช่าบ้านนะครับ แต่ผมขอเช่าสักครึ่งเดือนจะได้ไหมครับ
ครึ่งเดือน ครึ่งเดือนใครเขาให้เช่ากันคะ แค่นี้นะคะ อะไร ยังจะโทรมาอีก ก็บอกแล้วไงไม่ให้เช่า โอ้ยนายคนนี้นิดยังไงกันนะ
คุณโจ๊กครับ คุณโจ๊กครับ มีคนมาหาครับ คุณโจ๊กครับ คือคนนี้เขามาขอเช่าบ้านนะครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
คุณมาหาฉันเหรอคะ
ใช่ครับ พอดีว่าผมจะมาขอเช่าบ้านครึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวก่อนสิครับคุณจุ คุณจุครับ คุณจุช่วยผมหน่อยนะครับ พอดีว่าภรรยาของผมเนี่ย เขาจะมาหาผม แล้วก่อนหน้านี้ผมได้โกหกภรรยาผมไปว่า ผมมีบ้านอยู่ในโครงการใหญ่ในเมือง ในบ้านของผมเนี่ย มีทั้งเครื่องซักผ้า แอร์แล้วก็สะดวกสบายทุกอย่างนะครับ แต่ว่า ดังนั้นผมเลยมาขอให้คุณจูช่วยผมหน่อยนะครับ ผมไม่อยากให้ภรรยาของผมเป็นห่วงผม
แล้วตอนนี้นายพักอยู่ที่ไหนล่ะ
ผมพักอยู่หมู่บ้านข้างๆเนี่ยครับ กลางวัน ผมก็มาทำงานเป็นยามอยู่ข้างๆหมู่บ้านเนี่ยครับ ส่วนกลางคืนผมก็นอนในโกดังของเจ้านายผม
เอาล่ะเอาล่ะ งั้นฉันจะให้คุณเช่าบ้านครึ่งเดือน
จริงเหรอครับคุณจุ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณจริง ๆ ครับ
อ่ะนี่กุญแจบ้าน อยู่ซอย8นะ
นี่เป็นเงินค่าเช่าครึ่งเดือนของผมนะครับ ขอบคุณนะครับ
อ้าว เข้ามาก่อนสิ
คุณจูครับ นี่เป็นส้มสายน้ำผึ้งที่ภรรยาของผมตั้งใจมาฝากคุณจูเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ภรรยากับลูกนายเหรอ
ใช่ครับ
แหมภรรยานายนี่สวยจังเลยเนาะ แถมเด็กน้อยก็ น่ารักน่าชัง
ขอบคุณครับคุณจู งั้นพวกเราขอตัวก่อนนะครับ
โอเคจ้ะ
ที่รัก ช่อดอกไม้เนี่ยสำหรับคุณนะ
โห ดอกไม้นี้สวยมากเลยค่ะคุณ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับเป็นไงบ้างตัวเล็ก นี้วิ่งไหม
วันนี้ไม่ร้องไห้เลย
วันนี้ไม่ร้องเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีครับคุณจุ
สวัสดีค่ะ
ไปเที่ยวกันมาเหรอคะ
เปล่าครับพอดีว่าวันนี้ผมหยุดงานนะครับคุณจุ ผมก็เลยจะพาภรรยากับลูกของผมเนี่ยออกไปเที่ยวข้างนอก
ดีจังเลยนะคะ ภรรยากับลูกจะได้ออกไปเที่ยวบ้างจะได้ไม่เครียด งั้นก็ขอให้สนุกนะคะ
ขอบคุณครับคุณจุ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ค่ะ จะกลับกันแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
นี่จ้ะนี่เป็นเสื้อผ้าของเด็กน้อย
ไม่เป็นไรเลยค่ะ คือดิฉันเกรงใจค่ะคุณจุ
รับไว้เถอะนะคะ นะ ไว้รอบหน้าถ้ามีโอกาสเนี่ยมาเที่ยวใหม่นะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณคุณจูมากๆเลยนะครับ ไปเราไปเถอะ ครับคุณจุ
อ้าวนายนี่เอง แล้วส่งภรรยากับลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วครับ คือ ผมเอากุญแจบ้านมาคืนนะครับ และผมต้องขอบคุณคุณจูมากเลยนะครับ ที่ซื้อเสื้อผ้าให้ลูกของผม มันสวยมากเลยครับ อ๋อ ส่วนเงินที่อยู่ในซองเนี้ย ผมรับไว้ไม่ได้จริงๆครับ
เอาไปเถอะหน้าเนี่ย ฉันเอาให้ลูกของนายนะ
ผมรับไว้ไม่ได้จริงๆครับคุณจุ
เอาไปเถอะ
งั้น ผมต้องขอบคุณคุณจูมากเลยนะครับ ที่ดูแลและก็ห่วงใยพวกผม ในขณะที่อยู่ที่นี่มาโดยตลอด ภรรยาของผมบอกว่า บ้านที่เนี่ย ดั่งสวรรค์เลยนะครับ ผมตั้งใจจะเก็บเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อไปซื้อบ้านสวยๆให้ลูกและภรรยาของผม ได้อยู่อย่างสบาย แล้วก็มีความสุขเหมือนอยู่ที่นี่
ฉันมั่นใจ แล้วก็เชื่อมั่นว่านายต้องทำได้แน่นอน
ขอบคุณมากนะครับคุณจุ